วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องจิปาถะ วันนี้ก็มีเมนูง่ายๆมาพาเพื่อนๆทำกันนะคะ นั่นก็คือแกงคั่วหมูใส่ผักคาดนะคะ เราจะมาเริ่มการหั่นตะไคร้กันก่อนนะคะ เริ่มจากหั่นตะไคร้ก่อน หั่นตะไคร้เป็นแว่นๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาตำเป็นพริกแกงของเรา เราก็ต้องหั่นเป็นฝอยๆ เพื่อที่ว่าเวลาตำมันจะได้ตำละเอียดได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ตะไคร้ประมาณสัก2หัวนะคะ มาเริ่มตำกันเลยนะ พริกแกงของเราก็ง่ายๆนะคะ ก็มีตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็หอมแดงนะคะ นี่เราก็จะใส่พริกแห้งลงไปนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ พริกแห้งแล้วก็ปลูกเอง ตากแดดทำเองนะคะ ไม่ค่อยได้ซื้อ อาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ แต่ปลอดภัยชัวร์ นี่เราก็ตำให้ตะไคร้กับพริกเข้ากันนะคะ ให้ละเอียด จากนั้นเราก็จะใส่หอมแดงไปสัก 5-6 หัวนะคะ แล้วก็ตำต่อเลยนะคะ ตำให้แหลกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก พอหยาบๆนะคะ ตำไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะหั่นหมูนะคะ เพราะว่าวันนี้เมนูของเราก็คือแกงคั่วหมูใส่ผักคาดนะคะ หมูก็จะเป็นหมูส่วนขาลายของมันนะคะ เราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอคำนะเพื่อนๆ ไม่ต้องชิ้นใหญ่นะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่ชิ้นหนา เพราะเวลาไปแกงแล้วมันจะไม่เข้าเนื้อ รสชาติมันจะไม่แซ่บไม่นัวค่ะ พวกเครื่องปรุงอะไรมันจะไม่เข้าเนื้อนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าบางคนไม่ชอบหมู ไม่กินหมูก็สามารถใส่ไก่ ใส่เนื้อวัวได้นะ แล้วแต่ชอบ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เราสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ หรือใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้น ชอบหมูก็ใส่หมู ชอบไก่ก็ใส่ไก่ ชอบเนื้อก็ใส่เนื้อ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพักหมูไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาล้าง พระเอกของเราก็คือผักคาดนะคะ ผักคาดก็จะดอกเหลืองๆนี่นะเพื่อนๆ คนไหนไม่เคยเห็นหรือว่าเห็นแต่ไม่รู้จัก ไม่รู้ว่ามันกินได้ อันนี้ดอกมันก็จะเป็นสีเหลือง ผักคาดเขาเรียกว่าผักคาดวงแหวนนะคะ ทางที่บ้านน่ะจะนิยมรับประทานกันนะคะ บางคนเขาก็กินกับส้มตำก็ได้ เอาไปกินกับลาบอะไรเงี้ย ใส่ได้หลายเมนูแล้วแต่คนชอบเนาะ เรามาแกงคั่วแบบลาวๆกันนะ รสชาติมันก็จะออก เผ็ดๆซ่าๆลิ้นนะคะ ชาลิ้นอะ นี่ แล้วก็ใส่ชะอมไปนิดหน่อยนะคะ ผักคาดเราก็ปลูก เองของเรานะคะ ปลอดสาร นี่ น้ำเต้านะคะ เรามีน้ำเต้าอ่อนก็สามารถใช้น้ำเต้าอ่อนแทน มันจะใส่มะเขือก็ได้นะคะ เป็นมะเขือเปราะ มะเขือหนาม หรือไม่ก็ มะเขือพวงค่ะ สามารถใส่ได้ น้ำเต้ามันก็จะคล้ายๆกับฟักอ่อนนะคะ นี่ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ หั่นมาเรียบร้อย จากนั้นเราก็ตั้งกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยเพื่อที่เราจะผัด พริกแกงนะคะ พริกแกงเราก็จะนำไปผัดก่อนเพื่อที่ว่า มันจะได้หอมๆนะคะ มันจะได้ดึงรสชาติออกมา มีกลิ่นหอม ของพริกแกงนะคะ ถ้าเอาไปแกงเฉยๆ ถ้าไม่เอาไปคั่ว มันก็จะไม่มีรสชาติเท่าไหร่นะ เราว่า เราจะชอบแบบว่าเอามาคั่วให้มันหอมๆก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้นะคะ นำไปคั่ว กับพริกแกงนะคะ ไม่ต้องให้มันสุกมากนะ เพื่อนๆ เราก็ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อย ใส่น้ำปลาไปแล้วมันรู้สึกว่ามันจะนัวกว่าตอนที่เรา ใส่ไปทีหลังอะ ใส่ตอนแกงแล้วอะ แต่ตอนแกงถ้ามันรสชาติไม่ได้เราก็สามารถเพิ่มน้ำปลาลงไปได้นะคะ บางคนจะชอบ เค็มมากหน่อยก็ใส่น้ำปลาเพิ่มไปอีกนะ นี่ก็จะสุกประมาณนี้เราก็จะเติมน้ำแกงลงไปนะเพื่อนๆนี่ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่านะคะเป็นน้ำแกง แล้วแต่คนชอบน้ำมากน้ำน้อยนะคะ เราว่าน้ำมันขลุกขลิกแบบว่าไม่ถึงกับเยอะเกินไป ก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ถ้าใครจะแกงใส่กะทิก็สามารถแกงได้นะคะ มันจะเข้มข้นอร่อยกว่ากันสำหรับคนที่ชอบกะทิจากนั้นเราก็ใส่น้ำเต้าลงไป รอมันเดือดมันสุกอะค่ะ ก็ไม่ถึงกับสุกเต็มที่นะเพราะเราต้องใส่ผักคาดไปอีก ปล่อยทิ้งไว้ก่อน เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี่ จากนั้นเราก็ใส่ผักคาดลงไปนะ เราไม่ต้องไปแกงนานให้ผักคาดมัน เปื่อยนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติผักคาด แล้วก็เติมผงนัวไปหน่อยนะคะ ผงนัวของเราใส่มากแซ่บมากนะคะใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วแต่ บางคนไม่ใส่ก็สามารถใส่เป็นเกลือก็ได้ รอจน สูตรนี้เราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะแกงคั่วของเรา เราจะ ใช้ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาแทนนะคะ เราจะไม่ใส่ปลาร้า บางคนไม่กินปลาร้าแต่เราก็กินแต่สูตรนี้เราจะ ไม่ใส่ปลาร้านะคะ นี่ก็รอเดือด ก็ใส่น้ำปลาไปอีกสักช้อนหนึ่งนะคะ นี่ รอเดือด คนนิดหน่อยนะคะ ชิมรสชาติก่อนที่จะใส่ชะอมนะคะ ใครอยากเพิ่มเค็ม ก็สามารถเติมน้ำปลาซีอิ๊วขาวได้นะคะ ซีอิ๊วขาวเราว่าใส่แล้วมันจะแบบว่าทำให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ มันไม่แบบว่าโดดไป ทางไหนทางหนึ่งนะคะ รสชาติมันจะกลมกล่อมจากนั้นเราก็จะใส่ชะอมเป็น สุดท้ายเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินชะอมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่เราว่าใส่ชะอมแล้วมันจะชูกลิ่นขึ้นมานิดนึงนะเพื่อนๆจากนั้นเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับแกงคั่วหมูใส่ผักคาดนะคะ แกงแบบลาวๆบ้านเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน หรือบางคนอยากจะใส่กะทิก็สามารถใส่ได้นะ มันก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ